โอเคครับ สวัสดีครับ จากร้าน Yes Biker ศรีสะเกษนะครับ ก็วันนี้เราได้ service Harley Davidson Iron แปดแปดสาม นะครับ ปี สองพันสิบแปด หรือ สิบเก้า ประมาณนี้ครับ ตัวใหม่ๆนะครับ ก็เราจะใช้เครื่องมือ P T Y M นะครับ มาดูกันว่าเครื่องมือตัวนี้สามารถทำอะไรกับ Harley Davidson คันนี้ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ on switch เรียบร้อยครับ หน้าจอมานะครับ เครื่องมาเรียบร้อยครับ เราก็จะเข้าไปที่เมนูของ Harley Davidson นะครับปึ๊บก็ไปที่ Sportster นะครับ ไปที่ แปดแปดสาม มากกว่าปี สิบสาม นะครับ เข้าไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะทดสอบอะไรกันได้บ้างนะครับ เรามาดูกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เมนูนะครับ ในตัวของเอาตัวนี้ครับ ตัวสวิตช์ด้านซ้ายนะครับ คือคือ Right Hand Grip Diagnose นะครับ สามารถวิเคราะห์ตัวประกับนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันแยกส่วนนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ เราสามารถทดสอบได้ทั้งสองด้าน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะทำยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านซ้ายกันก่อนนะครับ ไปที่ Live Data นะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ นี่คือข้อมูลด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ Odometer Switch ตัวนี้มันมันอันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ อ่ะทีนี้เราไปดูตัวนี้ก่อนครับ High Beam Switch High Beam คือไฟสูงนะครับ ไฟสูง ถ้าผมเปิดไฟสูงนะครับ มันจะขึ้นคำว่า on นะครับ เห็นไหมครับ High Beam นะครับ on นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปิด ปิดลงนะครับ off ครับ ตัว low beam จะมา on แทนนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟ ไฟตัวขอทางนะครับนี่ครับ ไฟขอทาง Flash Pass Switch นะครับ ถ้าผมกดไฟขอทางจะขึ้นคำว่า on นะครับ ส่วน low beam มันจะตัดมาที่ pass switch ไปดูนะครับ ผมจะขอทาง เห็นไหมครับ ปล่อย ไฟสูงขอทางนะครับ ปล่อยติด on ปิดได้ครับ แล้วก็จะมาดูว่าด้าน ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตัวต่อไปคือไฟเลี้ยวตัวนี้ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าผมเปิดไฟเลี้ยว ตัว off จะกลายเป็น on นะครับ คอยดูครับ ผมกดไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ on ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นช่วงจังหวะพาร์ทนะครับ ถ้าผมปิดปุ๊บ มันจะ on ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะดับ ถ้าผมกด on อีกทีหนึ่งมันจะ on ปุ๊บ แล้วตัดกลับมาที่ off เหมือนเดิมนะครับ แต่ไฟไฟไฟเลี้ยวจะติดนะครับ คอยดูนะครับ ครับ on เรียบร้อย เนี่ยครับ ไฟเลี้ยวติดครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้าย นี่คือของเครื่องมือ P-TYM นะครับ เราก็ทดสอบอยู่นะครับของกับ Harley Davidson นะครับ ตัวนี้ก็ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าผมปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับ ครับ อ่า ทีนี้คลัตช์สวิตช์นะครับ เราสามารถตรวจเช็คได้ว่าถ้าเรากำคลัตช์คอยดูนะครับ ตัวนี้นี่ครับสวิตช์นะครับ ตอนนี้มันขึ้นคำว่า release เดี๋ยวผมกำคลัตช์นะครับ มันจะขึ้นคำว่าอะไรมาดูกันครับ ผมกำคลัตช์นะครับ เห็นไหมครับ depress นะครับ คือกดนะครับ depress คือกดคลัตช์นี่ผมกดคลัตช์ไว้นะครับ ถ้าผมปล่อยมันจะกลับไปค่าเดิม อันนี้ปล่อยครับ เห็นไหมครับกำคลัตช์ปล่อย เนี่ยครับ ก็คืออันนี้คือด้าน ด้านซ้ายนะครับ สวิตช์ต่างๆ ตัวด้านซ้ายถ้าเกิดมีปัญหาเราสามารถจิ้มแล้วก็ตรวจสอบได้เลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปรื้อมันนะครับ เราทดสอบได้ อันนี้ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านขวากันครับ เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะยาวเกินไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต่อต่อคลิปสองนะครับ